ทีมสาธารณสุขที่อำเภอคุระบุรีลงพื้นที่หมู่บ้านชาวมอแกลนตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาครับเพื่อสอบสวนโรคค้นหาเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน แปดสิบสอง คนนะครับยืนยัน สอง ครั้งผลบวก เจ็ด คน จึงดำเนินการปิดพื้นที่ชุมชนมอแกลนอย่างน้อย สิบสี่ วันนะครับคือตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สอง ธันวาคม และเมื่อวานนี้ครับลงพื้นที่สอบสวนโรคค้นหาเชิงรุกเพิ่มเติมด้วยชุดตรวจ เอ ที เค จำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คน ยืนยัน สอง ครั้งผลเป็นบวก สิบห้า คนนะครับส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็ให้กักตัวที่บ้านในชุมชนมอแกลน ซึ่งก็ได้ทำการปิดพื้นที่ไว้จำนวน สามร้อยสิบ คนนะครับทั้งหมดที่กักตัวก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการกักตัวอย่างเคร่งครัดปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุข และมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคอยดูแลด้านสุขภาพฝ่ายปกครองควบคุมดูแลการเข้าออกด้วย